อย่าเพิ่งขอใครให้แนะนำลูกค้าให้กิจการคุณ เพราะว่าคุณอาจจะทำผิดแบบนี้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะให้คุณดูเทคนิคถูกต้อง แต่ถ้าคุณขายสินค้าพรีเมียม โอ้ ถ้าคุณทำแบบนี้นะเสียหายเยอะเลย มามาดูกัน ตอนนี้วิธีผิด Do you know anyone คุณรู้จักใครไหม หรือว่า Can you recommend me เอ้ย แนะนำเราได้ไหมโอ้ย ไม่ดีพอ คุณอาจจะได้ refer แต่เสียหายไปเยอะ ผมจะให้คุณเทคนิควิธีถูกต้องนะ ขอ refer เราเรียกว่าขอ refer ให้คนอื่นแนะนำกิจการคุณ ถ้าคุณมีสินค้าพรีเมียม ขาย ไอ ที ขายซอฟต์แวร์ ขายเรื่องกระเป๋า ขายรถ ขายอะไรก็ได้ เป็นโซล่าก็ได้พรีเมียมเลยอ่ะ ขายเครื่องมือแพทย์ก็ได้ทำแบบนี้ ผมจะเขียนให้ดูนะ Who else do you know คุณรู้จักใครบ้าง เห็นภาพไหมคำถามที่แบบมันปิดอ่ะ Do you know anyone คุณรู้จักใครไหม เขาจะบอกเลยไม่รู้ คุณแนะนำเราได้ไหมได้ แต่เขาไม่แนะนำแต่ถ้าถามแบบนี้คุณรู้จักใครบ้างที่มีปัญหาเหมือนคุณ คุณรู้จักใครบ้างที่ต้องการผลลัพธ์แบบคุณอ่าตอนนี้ลูกค้าเริ่มคิดแล้วเฮ้ยเออเรารู้จักหลายคน ใครอ่ะ ขอทราบชื่อได้ไหม นี่เป็นเทคนิคขอ refer เราไม่ต้องการคำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ เราต้องการคำตอบว่า รู้จักใครบ้าง เทคนิคนี้นะ เอาไปใช้เลย แล้วถ้าคุณอยากจะเรียนเทคนิคหลาย ๆ ว่าปิดการขายพรีเมียมยังไง เพิ่มกิจการดึงดูดลูกค้าพรีเมียมมาหาคุณยังไง คุณรู้ทักหาใครเขียนคอมเมนต์ด้านล่าง ทักมาหาผมในไลน์เลยครับ ผมมีอบรมสอนปิดการขายพรีเมียม ขอให้คุณโชคดีนะครับ ผมชื่อ Dev Sethi ครับสวัสดีครับ